สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่แป้งชมจะมาสอนน้องๆรับหน้าตาฟรีที่เป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันคือหน้าผีสุดน่ารัก ที่จะมีสีผิวนะคะ สีเขียวฟ้าแบบนี้นะคะน้องๆผู้หญิงก็ต้องมีแล้วแหละเขาแจกเพียงแค่ 1,200 ชิ้นเท่านั้น พี่แป้งได้มาแล้วนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ของเหลือไม่ถึง 200 ชิ้น แต่ทันแน่นอนค่ะ เพราะคนเล่นไม่ถึง100 คนประมาณ 66 คนเท่านั้น เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือ ให้น้องๆกดคำว่าฟรี UGC นะคะ ด้านบนนะคะน้องๆจะเห็นว่าน้องๆจะต้องอยู่ใน map เป็นเวลา 120 นาทีนะคะ หรือเท่ากับ 2 ชั่วโมง แน่นอนค่ะน้องๆพี่แป้งไม่แน่ใจว่าหากน้องๆออกไปเนี่ยกลับเข้ามาเวลาจะถูกรีหรือเปล่านะคะ เพราะตัวพี่ยืนยาวเลยนะคะ จริงๆ พี่ได้ของชิ้นนี้ตั้งแต่ตี 4แล้วค่ะ แต่พี่แป้งกลัวว่าของมันจะหมดเพราะคนเล่นเยอะมาก แต่พอมาดูตอนนี้เอ้ยของมันยังเหลืออยู่พี่แป้งก็เลยทำคลิปบอกน้องนะคะ เพราะว่าพี่แป้งมั่นใจว่าอย่างน้อยนะคะ น้องๆที่ดูคลิปพี่ตั้งแต่พี่เปิดคลิปมาแล้วไปยืนเนี่ยยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของอยู่แล้วนะคะ และมันง่ายขนาดนี้อยากให้น้องๆมาทำค่ะ ยังไงก็รีบมาทำกันนะคะน้องๆก่อนที่ของมันจะหมดเพราะมันเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะทำตั้งแต่ตอนเห็นคลิปพี่แป้งบอกเลยว่าได้แน่นอน อย่าลืมเช็คด้วยนะคะ ว่าตอนนี้มีคนอยู่ในแมปกี่คนนะคะ แล้วก็ดูด้วยนะ ว่าของเหลือหรือหมดหรือยัง